รื่องบังเอิญโดยแท้ที่รองผู้กำกับสน.บางชันนะฮะ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ปากซอยพระยาสุเรน12ตรงบางชันเนี่ยคุณประสิทธิ์
คือเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ตามปกติเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าระหว่างนั้นไปเจอคนหนึ่งชื่อนายอนุชาแซ่ม้าอายุ 33 ปีเป็นชาวแม่สอดจังหวัดตากที่มือเขามีคราบเลือดเปื้อนอยู่ที่มือ
ชำแหละเสือโคร่ง
ทั้งสองข้าง ปรากฏว่าพอมือเปื้อนเลือดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไปถามว่าเอาทำไมมือเปื้อนเลือดแบบนี้นายอนุชามีท่าทีมีพิรุธแล้วในที่สุดก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ากำลังชำแหละซากสัตว์อยู่ก็เลยพาเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดเนี่ยไปที่บ้านเลขที่ 64/5 อยู่ในภายในซอย พญาสุเรน 12 แขวงบางชันเขตคลอง 3เนี่ยนะครับพอเจ้าหน้าที่เข้าไปก็ต้องผงะเลยลักษณะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้นบริเวณหน้าประตูพบถุงดำ3ถุงภายในเนี่ยบรรจุซากเสือโคร่งตัวผู้อยู่นะครับพอเข้าไปตรวจค้นข้างในไปเจอคนงาน4คนกำลังชำแหละเจ้าตัวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เลยเป็นเสือโคร่งเพศผู้1ตัวหนัก400กิโลกรัมความยาวเกือบ3เมตรด้วยกันนะครับก็เลยจับกลุ่มเนี่ยนอกจากนายอนุชาแซ่ม้า1คนแล้วนะครับก็มีคนที่ชำแหละอีก4คนมีนายสมบัติน้อยชมพูนางภัทรธรรมพันธ์มุ่งเกี้ยวกลางนางมวลคำจูนางบุญชู ขวัญเขียว4คนแล้วก็ควบคุมตัวเจ้าของบ้านก็คือนางสาวณัฐสุดาพันธ์เรืองศรีกับพ่อของนายอนุชาก็คือนายยูซุปแซ่ม้านะครับที่บ้านนี้เนี่ยปรากฏว่าพอเข้าไปตรวจสอบจริงๆมีซากสัตว์เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
มีทั้งหัวจระเข้งูกระทิงนกแก้วซากควายป่าหัวกะโหลกสัตว์นานาชนิดนะครับ
โอ้โห
สอบสวนจากนางสาวณัฐสุดาพันธ์ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของตนเองมีอาชีพในการรับสตาฟสัตว์ส่งไปตามสวนสัตว์ส่งไปตามห้างซากเสือที่พบเนี่ยนายอนุชาเนี่ยที่บอกว่ามือเปื้อนเลือดเนี่ยเป็นคนเอามาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วเพื่อให้ชำแหละซากเสือโคร่งก็จะได้ค่าจ้างในการชำแหละเนี่ย
อืม อ๋อ
5,000 บาท
เดี๋ยว นี่ช้างฮะ
มีช้างด้วยเหรอครับ
ซากช้างฮะ คุณประสิทธิ์ว่าต่อก่อนฮะ
จำจากลักษณะได้เลยใช่ไหมครับพอได้ค่าจ้าง 5,000 บาทปุ๊บก็เลยไปว่าจ้างคนงานแถวๆบ้านเนี่ยมา4คนให้เขาพวกเขาเนี่ยคนละ700เพื่อที่จะมาชำแหละเจ้าเสือโคร่งตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าเดือนมกราคมที่ผ่านมานายอนุชาเนี่ยก็เคยเอาเสือมาให้ชำแหละแล้วตัวหนึ่ง แล้วคราวนี้ก็เป็นตัวที่2ก็เลยรับชำแหละให้ทีนี้
อืม
นักข่าวก็ไปถามนายอนุชาบ้างนายอนุชาก็บอกว่าทำงานรับจ้างขับรถทั่วไปซากเสือเนี่ยเป็นของนายออสเจ้านายซึ่งพักอยู่ในบ้านย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
โอ้โหใส่น้ำแข็งเลยนี่
นายออสเนี่ยขับรถให้ตัวเองเนี่ยขับรถมาที่บ้านนี้เพื่อเอาซากเสือโคร่งมาชำแหละแล้วก็ให้เฝ้าจนกว่างานจะเสร็จตัวเองก็จะได้ค่าจ้าง 20,000 บาททำมาแล้ว2ครั้งครั้งแรกเนี่ยได้ 7,000 บาทนะครับนายออสแล้วก็ตนเนี่ยช่วยกันแบกซากเสือโคร่งคลุมผ้าใบลงมาไว้ที่บ้านหลังนี้ตัวแรกเนี่ยใช้เวลาในการชำแหละ4ชั่วโมงพอแล่เสร็จปุ๊บเรียบร้อยก็โทรศัพท์ให้นายออสมารับซากไปพอแล่ตัวแรกเสร็จก็มาถึงตัวที่2พอตัวแรกเสร็จเนี่ยมือของตัวเองเปื้อนเลือดอยู่นะครับแล้วก็
คือถือซี่โครงใส่ถุงดำมาทิ้งหน้าบ้านไงถือซี่โครงเสือ
ถือซี่โค รง แล้วตัวเอง
แล้วก็มือก็เลยเปื้อนเลือดไง
ใช่จังหวะนั้นเองคุณผู้ชมบังเอิญมาเจอตำรวจ
ตำรวจก็เลยสงสัยทำไมเปื้อนเลือดไปทำอะไรมา ก็เลย ไปชำแหละสัตว์มาแล้วดีฮะพาตำรวจเข้ามาที่บ้านเลยฮะ
เคยจับได้ไปเลยนะครับทางตำรวจบอกว่าก็จะส่งซากเสือโคร่งไปที่ประเทศ คาดว่าจะเป็นพวกที่อยู่ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยจะส่งซากเสือโคร่งเหล่านี้ไปประเทศจีนก็คาดว่าเสือเนี่ยอาจจะนำมาจากประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าอาจจะเป็นเสือในประเทศเป็นไปได้ทุกทางนะครับเสือตัวหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมมีมูลค่ากว่า2 ล้านบาทเลยทีเดียว
นี่ฮะ และถ้าเพิ่มเติมฮะคุณภาสิทธิ์ฮะ
ครับ
แก๊งที่ว่านี้ตำรวจบอกนะฮะท่านผู้กำกับสน.บางชันพันตำรวจเอกสราวุธจิตระเบียบบอกว่าน่าจะเป็นแก๊งแม่สอด ส่งซากเสือโคร่งไปจีนอย่างที่ว่านี่เป็นเสือสตัฟใช่ไหมฮะ
ใช่ดูสิโอ้โห
แล้วก็นี่ฮะ การตรวจค้นเพิ่มเติมล่าสุดเจ้าหน้าที่ตะลึงเลยนะฮะที่คุณภาสิทธิ์ไม่ได้พูดถึงเมื่อสักครู่ก็คือช้างไง
ช้างใช่ไหม
เปิดถังแช่น้ำแข็งพบว่าซากช้าง ไม่ทราบเพศถูกชำแหละ แช่คาดว่าจะเป็นน้ำยาฟอร์มาลีน
โอ้โห
ผู้ต้องหาอ้างว่าจะเอาซากช้างไปสตาฟ เอ๊ะ
สตาร์ทยังไงอะ
สตาฟยังไงอะใส่ลังน้ำแข็งอย่างเงี้ย
ไม่รู้มันเป็นส่วนไหนนะ
โอ้โห ฟังเสียงของผู้ต้องหาสักนิดไหมฮะเชิญฮะ
ก็เข้ามาจากฟาร์มสตาฟรับสตาฟสัตว์อยู่อะค่ะที่บ้าน ไอ้เสือนี่รับจ้างชำแหละเฉยๆ ไอ้ที่เป็นซ่านู้นน่ะเรารับจ้างสตาฟสัตว์อะค่ะมาจากฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้อะไร
ใช่
วัดมาดูใกล้ๆอันนี้มันมีส่วนนี้ด้วย
ไอ้ตัวอื่นน่ะรับจ้างสตาฟ ไอ้ชำแหละเนี่ยค่ะ10,000
นี่ก็ต่อ
กว่าบาทอะค่ะ ใช่
อืม
อันนี้ไม่รู้จักค่ะไม่ทราบเหมือนกันเพราะเรารับจ้างไอ้นี่อยู่แล้วนี่เพิ่งทำเหมือนกันด้วยเพิ่งจะรับจ้างชำแหละ ไอ้รับจ้างชำแหละเนี่ยค่ะ
เอาเสื้อน่าจะสดเนาะ
ไม่นานค่ะเพิ่งจะทำแต่ไอ้ตัวไอ้ที่รับสตาฟสัตว์เนี่ยทำมานานแล้วเพราะ
ยากดี มันมีมาเยอะ
ก็มีพวกเก้งกวางเสือก็มีมาจากฟาร์มเยอะอะค่ะ นกเนกอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ8 9 อย่าง
อันนี้ตามฟาร์มเนี้ยค่ะไม่ได้คิดว่ามันจะผิดกฎหมายเพราะเรารับจ้างอาชีพอย่างนี้มานานแล้วก็สตาฟสัตว์ที่มาเป็นโครงแล้วเขาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์นะคะ
เก่งนะ แล้วไอ้นี่ซาก
ก็มีเยอะค่ะเขาดินก็มี
ให้มาสัมภาษณ์เลยก็ได้ ไม่อะไร
ตามพวก
อันนี้มันมี
สามพรานพวกจระเข้อะไรอย่างนี้ก็มีเอกชนก็มีค่ะหลายที่
ม้าลายอะไร
นี่แหละฮะ ส่วนตำรวจสน.บางชันฟังเสียงดูครับ
ครับในส่วนของมันมีข้อหาของพรบ คุ้มครองสัตว์นะครับสัตว์ป่าแล้วก็พรบศุลกากรผู้ต้องหาทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพนะครับ ของกลางก็มีทั้งหมด9รายการนะครับประกอบไปด้วยซากเสือโคร่ง เนื้อเสือโคร่งแยกใส่ถุงนะครับ แล้วก็ซากม้าลายนะครับซากม้าลาย ซาก wildebeest คืองัวป่าเนี่ยฮะ งัวป่าเนี่ยนะซากสิงโต3ซากซากหนังช้างอีก1ตัวในถังนี่ซากหนังช้างนะฮะยกออกมาได้ซากกวางสตาฟ1ตัวครับเราก็ต้องอยู่ระหว่างขยายผลครับแล้วเราจะขยายผลว่าได้นำมาจากไหนนะครับเป็นขบวนการหรือไม่อย่างไรนะครับ โดย ท่านพลตำรวจโทเฉลิมเกียรติศรีวราคารผู้ช่วยผบ.นะครับซึ่งได้ กำชับบัญชาในเรื่องนี้อยู่แล้วครับแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับท่านพลตำรวจโทวินัยทองสอง ได้กำชับให้ปฏิบัติด้วยความถูกต้องครับ
นี่แหละฮะ
มาเป็นตัวกลายเป็นตัวอย่างนี้เลย
อ่ะ ก็ คือเสือเอามาชำแหละอย่างนี้เห็นจะไม่ได้สตาฟมันก็อาจจะเป็นอาชีพได้อันนี้เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบดูนะฮะ
ครับ